มันควรจะเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเอสเธอร์ แต่ว่ามันก็กลายเป็นฝันร้ายไปซะได้ และเด็กสาวก็หายตัวไป ไงฉันเอสเธอร์ อายุ 16 ค่ะ จะเป็นสาวขี้อายและเงียบๆจากครอบครัวธรรมดา ฉันมีผลการเรียนดี เชื่อฟังพ่อแม่และกลัวแม้แต่เงาของตัวเองด้วย เพื่อนบ้านฉันจูเลียเป็นขั้วตรงข้ามเลยค่ะ ชื่อเสียงเธอย่ำแย่มาก จูเลียมักจะก่อเรื่องมากมายแล้วก็ทำผิดกฎหมายบ่อยๆ จูเลียแค้นฉันมาตั้งแต่ตอนที่ฉันเห็นเธอขโมยจักรยานเพื่อนบ้านเรา และเอาไปฟ้อง เธออาละวาดและบอกว่าฉันต้องเสียใจ เอาจริงๆนะฉันกลัวจูเลียมากค่ะ และพยายามไม่ขวางหูขวางตาเธอ เธอหนีจากฉันไม่รอดหรอกยายไก่อ่อนเอ้ย ฉันอยากใจกล้าพอจัดการเธอมากๆเลยค่ะ จากนั้นวันที่ฉันรอคอยก็มาถึงสักที ฉันได้จดหมายรับเข้าเรียนจากโรงเรียนเอกชนสำหรับเด็กไฮโซ การเรียนที่นั่นแพงมากเลยค่ะ แต่โชคดีที่ฉันมีความสามารถและขอทุนได้ ฉันมีความสุขสุดๆเลย ในวันแรกฉันสวมเครื่องแบบแล้วก็ไปเรียน วันนี้ฉันจะไม่ให้ใครมาทำฉันเสียอารมณ์แน่นอนค่ะ จูเลียก็อย่าหวังเลย ฉันหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิต แต่ทุกอย่างก็ดิ่งลงเหวในทันที ทันทีที่ฉันเดินเข้าห้องเรียน ทุกคนก็มองฉันหัวจรดเท้า นางพญาของโรงเรียน อลิสกับเกวนไม่ปลื้มในสิ่งที่พวกเธอเห็นเฮ้ย เอสเธอร์เป็นนักเรียนทุน ครอบครัวเธอยาจกจะตายไป แค่เพราะว่าใส่เครื่องแบบเดียวกันก็คิดว่าเราเหมือนกันแล้วเหรอ แย่ที่สุดเลย แต่ฉันก็เงียบๆเอาไว้ค่ะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น มีหนุ่มหล่อชื่อนิวคอยมองฉันอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ เขาหล่อมากเลย เด็กใหม่น่ารักดีเนอะ ตอนพักเที่ยง ฉันก็ต้องเจอเซอร์ไพรส์ จู่ๆเขาก็โผล่มาจากล็อกเกอร์แล้วก็ถือช่อดอกไม้เอาไว้ เขาทำตาหวานเชื่อมใส่ฉันแล้วก็ชวนฉันเดท ฉันหน้าแดงเป็นมะเขือเทศ แต่ฉันก็ตกลง เพื่อนร่วมชั้นตัวแสบของฉันโกรธชัดเลย เขาเป็นทายาทไฮโซ แต่เธอจืดสนิท เห็นอะไรในตัวหล่อนกันนะ ฉันเมินเสียงเห่าของพวกเธอไป และไม่นานก็ต้องเสียใจเมื่อกริ่งดัง ฉันเข้าห้องเรียนเป็นคนแรก ก็ลื่นอะไรแล้วก็ล้มลง ที่แย่ที่สุดก็คือกระโปรงของฉันเปิด และทุกคนก็เห็นกางเกงในฉันหมด พวกเขาขำลั่นจนฉันอยากจะโดนพื้นสูบไปเลย ฉันรู้ว่าเป็นฝีมือของเกวนกับอลิสแน่ เพราะว่าพวกเธอหัวเราะดังกว่าใครเพื่อนเลยล่ะ ครูใหญ่รีบเข้ามาตามเสียง แต่เขาก็ทำเพียงแค่ส่ายหัวเซ็งแล้วก็ไม่ทำอะไร ไม่แปลกหรอก นักเรียนในโรงเรียนเขารวยจะตาย ครูก็เลยกลัวพวกเขามาก ฉันร้องไห้หนักมาก รีบกลับบ้านแล้วก็หมกตัวอยู่ในห้อง ฉันไม่อยากกลับไปโรงเรียนแย่ๆแบบนั้น และฉันเบื่อที่ต้องเป็นไม้ประดับแสนอ่อนแอ มันทำให้ฉันเป็นตัวตลกอยู่เสมอเลย ตอนนั้นเองที่ฉันตัดสินใจหนีออกจากบ้านแล้วก็หายตัวไป ฉันนั่งลงกับโต๊ะแล้วก็เขียนโน้ตขึ้นมา เช้าวันถัดมาสาวอีกคนสุดเท่ชื่อลูอิสก็มาโรงเรียนแทน เธอมองแรงใส่เพื่อนร่วมชั้นแล้วก็ชูโน้ตของเธอ ไงพวกเด็กผี ฉันจะมาทำให้ชีวิตของพวกเธอเหมือนตกนรก เพราะว่าพวกเธอ เอสเธอร์น้องฉันก็เลยหนีออกจากบ้านไปแล้ว ใครก็ตามที่ทำร้ายเธอจะต้องชดใช้ พอพูดจบ ลูอิสก็นั่งลงแล้วก็ยกเท้าขึ้นวางบนโต๊ะ ทุกคนดูกลัวมากและไม่กล้ามองเธอเลยด้วยซ้ำค่ะ <laughs> แผนฉันได้ผล ฉันดูเหมือนคนละคนเลยจริงๆด้วย คุณคงจะเดาได้อยู่แล้วว่าฉันคือลูอิสใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็กดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็ติดตามช่องเราเลย ระหว่างนี้ฉันจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ฟัง ฉันไม่เคยยืนหยัดปกป้องตัวเองได้เลย ฉันก็เลยตัดสินใจเป็นพี่สาวผู้ไม่กลัวใครของตัวเอง หลังจากเขียนโน้ต ฉันก็ทิ้งชุดนักเรียนลงถังขยะนอกบ้านไป ลาก่อนเอสเธอร์ผู้ขี้อาย จากนี้ไปฉันจะเป็นลูอิสและเอาคืนทุกคนแทนเธอเอง ฉันขอพ่อแม่ไว้ว่าให้บอกเพื่อนร่วมชั้นไปว่าฉันหายตัวไป ถ้ามีใครมาถาม พวกท่านยินดีตามน้ำให้ ตราบใดที่ฉันยังไม่ออกจากโรงเรียน วันถัดมาฉันก็สวมบทบาทแล้วก็ไปเรียน ยามจำฉันไม่ได้และไม่อยากให้ฉันเข้าไป ฉันเผลอทิ้งบัตรประจำตัวไปพร้อมกับชุดนักเรียนซะได้ แต่โชคดีที่ครูใหญ่ผ่านมาพอดี แล้วครูก็ถามว่ามีปัญหาอะไร ฉันต้องบอกครูว่าจริงๆ ฉันเป็นเอสเธอร์ และพยายามจะสั่งสอนเพื่อนร่วมชั้นตัวแสบให้หลาบจำ ฉันนึกว่าครูจะดุด่าฉันแล้วก็ไล่กลับบ้านแล้ว ฉันเลยแปลกใจมากตอนที่เขาบอกว่าเขาจะช่วยฉัน ดูเหมือนว่าครูก็เซ็งพวกไฮโซเอาแต่ใจเหมือนกัน งั้นโอเคนะ ควรมีคนสั่งสอนพวกเขาให้สำนึก แต่อย่าเล่นแรงเกินล่ะ เดี๋ยวครูจะช่วยยืนยันให้ว่าเธอเป็นพี่ของเอสเธอร์ เพราะงั้นทุกคนก็เลยเชื่ออย่างง่ายดายว่าลูอิสมีจริง ฉันอยากให้พวกเพื่อนร่วมชั้นอยู่ไม่สุข แต่ก่อนอื่น ฉันต้องหาก่อนว่าใครอยู่เบื้องหลังการแกล้งกันครั้งนั้น ฉันมั่นใจมากว่าต้องเป็นอลิสกับเกวนแน่ แต่ฉันไม่มีหลักฐาน ยังไม่มี ตอนมื้อเที่ยงจู่ๆนิวก็มานั่งข้างๆ เขาดูเครียดมากจริงๆ และถามว่าเอสเธอร์หนีออกจากบ้านไปจริงเหรอ เธอปิดมือถือ ผมเลยเป็นห่วงเนอะในท้องฉันหวิวๆเลยล่ะค่ะ ดีจังที่เห็นว่าเขาแคร์ขนาดไหน แต่ว่าฉันก็ต้องทำตัวเหมือนว่าเป็นลูอิส ก็เลยไม่แสดงออกมา นายเนี่ยไม่ได้ฉลาดสักเท่าไหร่เลยใช่ไหม แง่สิว่าเอสเธอร์ปิดมือถือเธอหายไปไง นิวขมวดคิ้วแล้วก็เดินไป มีเพื่อนร่วมชั้นอีกคนชื่อว่าคายนั่งลงข้างฉัน ฉันเพิ่งมาใหม่ แต่ก็รู้ว่าทุกคนเลี่ยงคายเพราะพวกเขาคิดว่าเพี้ยน และก็เอาจริงๆนะ เขาก็แปลกหน่อยจริงๆแหละ เขาสวมหมวกตลกๆมีหูกระต่ายด้วย ว้าว เธอเป็นคนแรกเลยที่ไม่เหลวตอนนิวมาคุยด้วยอ่ะ ฉันโกหกแล้วก็บอกว่าเขาไม่ใช่สเปค อ๋อ งั้นเราคงสนิทกันได้ จะว่าไป เสียใจด้วยเรื่องน้องสาว เห็นดีว่าเธอเสียใจขนาดไหนหลังโดนแกล้ง อยากให้ฉันช่วยหาไหมว่าใครเทน้ำพวกนั้นบนพื้นน่ะ เขาพูดอย่างภูมิใจแม้ว่าเขาจะไม่มีเพื่อน เขาก็รู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโรงเรียน จะปฏิเสธความช่วยเหลือจากเขาก็ถือว่าโง่มาก ฉันก็เลยตกลง โอเค ขอต้อนรับเข้าทีม สุดยอดเลย เราเหมือนจะเป็นคู่หูนักสืบเลยนะ พวกเราใช้เวลาวันนั้นด้วยกัน คายเป็นคนดีทีเดียว เป็นเพื่อนที่ดีด้วย แม้ว่าเขาจะแปลกไปหน่อย หลังเลิกเรียน ฉันก็กลับบ้าน แล้วก็ต้องแปลกใจที่นิวมาหาในเย็นนั้น เขามาทำอะไรกันเนี่ย ฉันขอให้พ่อเล่นตามน้ำหน่อย ก่อนไปซ่อนตัวหลังประตูแล้วก็ยืนแอบฟังบทสนทนา มีข่าวเรื่องเอสเธอร์บ้างไหมครับ ผมพยายามถามลูอิสเรื่องการค้นหาแล้ว แต่เธอก็ไม่ได้ตอบอะไรเท่าไหร่เลย ลูอิสเหรอ ไม่เอานะพ่อ เราคุยกันแล้วไง อ๋อ ลูอิส ลูกอีกคนนึง อยากรู้เรื่องอะไรล่ะ เธอเป็นแฟนของเอสเธอร์ใช่ไหมล่ะ พ่อเนี่ย อ๋อ จะยังไงพวกเราก็ไม่เจอเอสเธอร์เลยนะ นิวถอนหายใจเศร้าๆ แล้วก็เดินซึมๆกลับบ้านไป ฉันมองตามเขาไป ดูเหมือนว่าเขาจะชอบเอสเธอร์เข้าจริงๆซะแล้ว หรือว่าคือชอบฉัน ฉันใจสั่นเลย ระหว่างไปโรงเรียนในเช้าวันรุ่งขึ้น ฉันก็เจอนิวยืนแปะป้ายตามหาตัวฉันอยู่ โห น่ารักมากๆ จนใจฉันปั่นป่วนเลยละค่ะ แต่ทันทีที่เราสบตากัน ฉันก็ตั้งสติเอาไว้แล้วก็กลับไปสวมบทบาท คิดว่าแบบนี้จะช่วยฉันหาน้องสาวได้เหรอ อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้นั่งกระดิกนิ้วเฉยๆเหมือนใครแถวนี้นะ ฉันฮึดฮัดแล้วก็เดินต่อไป แต่ใจฉันเต้นแรงมากจริงๆนะคะ พอถึงโรงเรียนฉันก็ได้ยินข่าวลือ เพื่อนร่วมชั้นพูดกันว่าเห็นเอสเธอร์ขโมยอาหารในซูเปอร์มาร์เก็ต นางคงเป็นขอทานแล้วล่ะมั้ง ใช่ และนอนในลังกระดาษด้วยนะ <laughs> กล้าดียังไงเนี่ย ฉันไม่ได้ขโมยอะไรไปเลยนะ โชคไม่ดีที่ฉันพูดไปไม่ได้ ฉันก็เลยทำได้แค่สวมบทลูอิส แล้วก็สั่งให้ทุกคนเงียบปากไป แต่ว่าได้ยินข่าวลือแย่ๆแบบนั้นก็เจ็บอยู่ดี และน้ำตาฉันก็ไหลคลอเบ้าเลยล่ะค่ะ ฉันซ่อนตัวอยู่ในตู้เก็บของ จะได้ไม่มีใครเห็นลูอิสร้องไห้ แต่ในนั้นก็มีคนอยู่แล้ว คายนั่นเอง แต่เพียนเนี่ยชอบกินมื้อเที่ยงคนเดียวในนั้น อยากแบ่งแซนด์วิชกันไหมล่ะ นี่เธอโอเคมะฉันเริ่มร้องไห้เหมือนกับเด็กๆ แล้วก็บอกความจริงเกี่ยวกับตัวเองให้ฟัง งั้นเธอก็คือเอสเธอร์อย่างนั้นเหรอ ใช่ ฉันไม่มีพี่สาวหรอก ฉันแค่อยากสั่งสอนพวกเธอเท่านั้นน่ะคายสัญญาว่าจะเก็บความลับให้ และเขาก็ได้ยินที่สาวๆคุยกันมาด้วย และรู้ว่าเกวนกับอลิสอยู่เบื้องหลังการแกล้งครั้งนั้นจริงๆด้วย โอ้ยกะแล้วเชียวคายยิ้มร้ายออกมาแล้วก็ส่งสมุดโน้ตให้ฉัน ฉันคิดแผนแก้แค้นแบบละเอียดไว้ เราจะสอนยายพวกนั้นให้หลาบจำ เยี่ยมยอด จะได้แก้แค้นและกลับมาในฐานะเอสเธอร์ และนิวกับฉันจะได้เป็นแฟนกันสักที ขอบคุณนะคายนายเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ ฉันจุ๊บแก้มเขาแบบเพื่อนแล้วก็เก็บสมุดโน้ตเอาไว้ ภายหลังครูใหญ่ก็บอกว่าห้องเราจะไปทัศนศึกษาที่อุทยานแห่งชาติตลอดช่วงสุดสัปดาห์คายกับฉันมองหน้ากันแบบมีเลสไนเพราะว่าเรากำลังคิดเหมือนกัน เป็นโอกาสเหมาะสำหรับเริ่มแผนแก้แค้นของเราแล้ว พวกเราขึ้นรถบัส และเพื่อนร่วมชั้นของฉันก็เริ่มนินทาอีกครั้ง พวกเขาบอกว่าเห็นเอสเธอร์ทุบกระจกร้านค้ากับพวกอันธพาล ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ เอสเธอร์ไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ อย่าให้ฉันได้ยินพวกเธอพูดจาไม่ดีถึงเธออีกนะ ทุกคนตัวลีบกันหมดเมื่อเจอสายตาฉันแล้วก็เงียบทันที ดี ไม่นานเราก็มาถึงอุทยานกัน เมื่อลงจากรถบัส ทุกคนไปเก็บเสื้อผ้าในห้องพักตัวเอง แล้วก็ไปสำรวจอุทยาน ระหว่างนั้นไคกับฉันก็เตรียมตัวกัน เราอยากปีนต้นไม้และเทเมือกเหนียวใส่เกวนกับอลิส แต่โชคไม่ดีนัก เพราะว่าระหว่างที่ฉันกำลังหาต้นไม้เหมาะๆสำหรับไปซ่อน ฉันก็ไปชนเข้ากับพวกขี้แกล้ง สมุดโน้ตหล่นจากกระเป๋าฉัน พวกสาวๆหยิบขึ้นมาแล้วก็อ่านแผนแก้แค้นของฉัน ใจฉันหล่นวูบเลย ลูอิส ทำไมเธอพยายามจะสั่งสอนพวกเราล่ะ อย่ามาแกล้งโง่นะ พวกเธอแกล้งน้องสาวฉันเพราะว่าอิจฉาใช่ไหมะเอสเธอร์อาจจะยกโทษให้ แต่ฉันไม่ใช่เธอ ฉันไม่ให้เธอหนีรอดไปได้หรอก อลิสกับเกวนมองหน้ากันเกรงๆ แล้วก็บอกว่าจริงๆ เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ บางครั้งพวกเราก็ได้ใจเกินไป แต่เราไม่ได้อยากจะลงมือกับน้องเธอนะ ปรากฏว่าวันนั้นจริงๆ แล้วพวกเธอจะแกล้งนิวต่างหาก และในตอนนั้นพวกเธอรู้มาว่าเขาแอบคบกับพวกเธอซ้อนกัน พวกสาวๆเยอะเลยตอนรู้ว่าจอมหักอกนั่นนอกใจพวกเธอไปหาผู้หญิงคนอื่น เอสเธอร์บังเอิญมาติดกับดักของเราจริงๆเราเสียใจจริงๆนะฮะฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนิวไม่ใช่คนเลวแบบนั้นหรอกนะฉันไปหาเขาแล้วก็สั่งให้อธิบายมาเป็นเรื่องจริงฉันละอายใจจริงๆที่นอกใจเกวนกับอลิสเธออาจจะไม่อยากเชื่อแต่ทันทีที่เห็นเอสเธอร์ฉันก็ตกหลุมรักเป็นครั้งแรกเลยฉันอยากจะพาน้องสาวเธอกลับมาจริงๆนะ นิวดูไม่ได้โกหกอีกอย่างเขาก็พยายามตามหาฉันจริงๆฉันก็เลยเชื่อเขาแต่ว่าฉันไม่ได้บอกเขาว่าฉันเป็นเอสเธอร์หรอกนะกลับกันฉันไปหาใครแล้วบอกว่าทุกอย่างแค่เข้าใจผิดกันไม่ต้องแก้แค้นอีกแล้วล่ะอ๋อถ้างั้นก็โอเคไหนๆทุกอย่างก็จบแล้วฉันอยากบอกเธอมาตั้งนานแล้วว่าฉันชอบเธอเป็นแฟนฉันได้มะฉันขอโทษแล้วก็บอกว่าฉันตกหลุมรักนิวและอยากคบกับเขาแต่โชคดีที่เขาไม่โกรธและเขาก็ถามว่าขอยืมมือถือได้ไหมเพราะว่าของเขาแบตหมดหลังจากนั้นเราก็ไปรวมกลุ่มกับนักเรียนคนอื่นแต่ก่อนที่ฉันจะได้ถอนหายใจโล่งอกทุกอย่างก็ลงเหวอีกครั้งในตอนเย็นปรากฏว่าเกวนกับอลิสกับนิวไม่กลับห้องพักฉันอยากจะถามใครว่าเห็นพวกเขาไหมแต่เขาก็อยู่ที่ไหนไม่รู้เหมือนกันครูใหญ่กับนายอำเภอเขตนั้นเริ่มสอบปากคำฉันครูใหญ่รู้ว่าฉันอยากแก้แค้นเพื่อนร่วมชั้นและคิดว่าฉันคงทำอะไรพวกเขาแน่แล้วนายอำเภอก็เจอสมุดแผนแก้แค้นอยู่ในป่าหลักฐานทุกชิ้นชี้มาที่ฉันนึกภาพออกไหมคะถ้าคืนนี้พวกเขาไม่กลับมาถึงงานเข้าแน่เอสเธอร์ ฉันทิ้งสมุดโน้ตเอาไว้กับพวกสาวๆหลังคุยเสร็จก็เลยถามนายอำเภอว่าเจอมันที่ไหน หลังจากนั้นฉันก็ไปที่นั่นเพื่อตามหาแต่จู่ๆฉันก็ได้ยินเสียงตะโกนดังมาจากกระท่อมเก่าๆในป่าประตูมีท่อนซุงขัดเอาไว้อยู่ฉันเตะมันออกและนิวกับพวกสาวๆก็วิ่งออกมาพวกเขาบอกว่าได้รับข้อความจากฉันให้มาเจอที่กระท่อมนั่นแต่ทันทีที่เข้าไปก็มีคนขังพวกเขาเอาไว้ เราขอความช่วยเหลือไม่ได้เพราะว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณน่ะฉันไม่ได้แชทไปหานะพูดความจริงจากนั้นฉันก็จำได้ว่าก่อนหน้านี้ใครขอยืมมือถือฉันไปนี่เขาเป็นคนใส่ความฉันเหรอแต่ทำไมล่ะเขาอยู่ไหนล่ะเนี่ย จากนั้นเราก็ได้ยินเสียงร้องลั่นก็เลยวิ่งไปตามเสียงเท้าของใครติดอยู่กับหินและเขาออกมาไม่ได้เราช่วยเขาแล้วก็สั่งให้อธิบายมา ทำไมนายใส่ความลูอิสล่ะฮะไอ้น้องเดี๋ยวนะเป็นพี่น้องกันเหรอใช่ใช่นายเป็นต้นเหตุนะคายแยกเขี้ยวแล้วก็บอกว่าเบื่อที่ต้องเป็นเงาของพี่และเขาเกลียดนิวเขายังผูกใจเจ็บกับพวกสาวๆด้วยเพราะว่าพวกเธอไม่รับรัก เธอคือฟางเส้นสุดท้ายเลยเอสเธอร์เธอเลือกนิวมากกว่าฉันฉันทนพวกเธอไม่ไหวแล้วถ้าฉันไม่มาติดตรงนี้นะหลังจากได้ยินเรื่องนั้นทุกคนก็มองฉันอย่างอึ้งๆทำไมเรียกเธอว่าเอสเธอร์ล่ะเอาสิบอกความจริงเลยฉันอธิบายไปอย่างรู้สึกผิดว่าฉันไม่มีพี่สาวหรอกและฉันแสร้งทำเป็นลูอิสเพราะว่าฉันเบื่อที่ต้องโดนกลั่นแกล้งแล้วฉันก็ต้องแปลกใจที่พวกเขาไม่โกรธฉันเราต่างทำเรื่องที่ตัวเองรู้สึกแย่กันทั้งนั้นพวกเขาก็เลยยกโทษให้ ลูอิสหรือเอสเธอร์ฉันก็ไม่สนฉันชอบเธออยู่ดีสาวปริศนา ใครเองก็ขอโทษ ปรากฏว่าเขาไม่มีเพื่อนเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเล่นพิเรนทร์แบบนี้ เราคืนดีกันแล้วก็กลับไปที่โรงแรมหลังอธิบายทุกอย่างให้ครูใหญ่ฟังฉันก็พ้นข้อสงสัย ไม่ต้องโกหกหรือว่าสวมหน้ากากอีกแล้ว ฉันบอกลาลูอิสซื้อเครื่องแบบใหม่แล้วก็กลับไปเรียนในฐานะตัวเองอีกครั้ง แต่การผจญภัยของฉันยังไม่จบ ระหว่างเรียนตำรวจก็เข้ามาในห้อง แล้วก็พาตัวฉันไปที่สถานีตำรวจอะไรอีกล่ะเนี่ยตำรวจกล่าวหาว่าฉันบุกทำลายห้างแล้วก็ขโมยของด้วย เราตามจับเธออยู่นานแล้วนะ และเราเจอบัตรนักเรียนของเธอ ฉันเดือดเลยล่ะค่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่นาน ครูใหญ่กับเพื่อนร่วมชั้นก็มาถึง และยืนยันว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฉันอยู่กับพวกเขาที่อุทยาน แต่วันอื่นๆ ฉันไม่มีพยานเลย ฉันเกือบจะสติแตกอยู่แล้วนะ แต่ว่าตำรวจอีกคนก็พาผู้หญิงเข้ามาในสถานี ซึ่งหน้าตาเหมือนฉันเปียบเลย ทุกคนพูดไม่ออกเลย ฉันก็ด้วย แต่แล้วฉันก็มองเธอดีๆ แล้วก็จำได้ว่าเป็นจูเลีย ปรากฏว่าในวันที่ฉันทิ้งเครื่องแบบ เธอเห็นเข้าแล้วก็เก็บมันขึ้นมา แล้วก็แปลงโฉมเป็นฉัน จากนั้นเธอก็ทำเรื่องพวกนั้นเพื่อใส่ความฉัน บอกแล้วไงว่าฉันจะทำให้เธอเสียใจที่ปากสว่าง เธอคำนวณพลาดไป เพราะว่าตำรวจจับเธอได้ตอนที่เธอกำลังขโมยเสื้อผ้า และเธอก็ไม่รอด ทีนี้เธอก็โดนลงโทษ ตำรวจปล่อยฉันไป เฮ้ย จบเรื่องสักทีค่ะ ฉันรู้แล้วว่าความยุติธรรมไม่เหมือนกับการแก้แค้น ปล่อยทุกอย่างเป็นเรื่องของกรรมไป <laughs> การผจญภัยนี้ช่วยให้ฉันแกร่งขึ้น และมีเพื่อนไม่ต้องสวมหน้ากากแล้ว แต่ตอนฮาโลวีน ฉันอาจจะแต่งตัวเป็นลูอิสอีกรอบก็ได้นะ จะว่าไป คุณกดไลค์วิดีโอและติดตามช่องหรือยังคะ กดเลยสิคะ คิดถึงกรรมของตัวเองดูสิ <laughs>